ทั้งเรื่องแจกเงินต้องพยุงอัดฉีดเข้าไปในธุรกิจ นะส่วนชีวิตคนทั่วไปคือผมให้คุณได้คือความเท่าเทียม มีความปลอดภัยในชีวิต ยาเสพติดผมปราบปรามให้คุณข้าราชการชั่วผมจัดการให้คุณ แค่นี้นะครับประเทศแม่งดีแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลย เออแต่คุณไม่กล้าเลยครับคุณยังปล่อยตำรวจชั่วรังแกประชาชนอยู่อ่ะ ถามนี่คุณไม่อายไหม เป็นเรื่องที่น่าอายมากเลยอยู่ประเทศนี้มันต้องนานคุณบริหารมันต้องนานคุณไม่มีเลยเรื่องเดิมมันเกิดขึ้นซ้ำๆข่มขืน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 ค้ายาค้ายาค้ายารีดไถรีดไถรีดไถ โกงกินโกงกินมีขนาดนี้ ไม่เคยมีการที่ที่จะปราบ แต่ผมมองว่าภายใต้การนำนายกที่ชื่อประยุทธ์เนี่ยตอนนี้นะ มันไม่มีอะไรที่ได้รับการแก้ไข ปัญหาการข่มขืน เกิดขึ้นรายวันในนี้แม่งอายุที่ถูกข่มขืนมันเด็กลงเด็กลงนะครับ ใช่ไหมเก้าขวบก็โดนแล้ว สิบสองขวบ ความปลอดภัยในทรัพย์สินไปไหนวันนี้น้องชมพู่ นะครับ ใช่ไหม คนไม่มีความเกรงกลัวแล้ว การทุจริตโกงกินนะครับ ผมเห็นได้มีลงโพสต์อะไรป้ายจราจรจุดละสองป้ายมึงจะติดทำพ่องนะสองป้าย ป้ายเหมือนกันเลยเด้เลยนะตั้งห่างกันประมาณหนึ่งเมตร ตั้งคู่กันตั้งทำส้นตีนอะไรแบบนี้ เนี่ยมันทุจริตชัดเจน นะครับลากคอแม่งมาเลยนะ นะแล้วปัญหาตำรวจล่าสุดนี่ผมเห็นตำรวจตั้งตัวเป็นเอเย่นค้ายาเก็บค่าคุ้มครองด้วยนะ นะครับ แล้วก็ย้ายย้ายย้าย แทนที่จะจับยัดคุก นะมึงโดนเนี่ยประชาชนนี่โดนกล่าวหานี่ยัดคุกไว้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วค่อยว่ากัน แต่พอเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ย้ายเอาตำแหน่งประกันตัวเองได้อีกต่างหาก นะครับ วันนี้ผมเห็นน้องๆมาเยอะๆกันเนี่ยผมแม่งอยากคันอยากจะเข้าไปร่วมกับเขามากในตอนนี้นะ แต่เพลินตอนนี้ขยับตัวลำบาก เดี๋ยวแม่งยัดข้อหาผมเป็นแกนนำเนี่ย ก็จะซวยเอานะเป็นแกนนำ ง่ายสุดคือเอาคดียัด แต่นั้นวันนี้นะหลายคนอยากเอาไปนำนะแต่ออกไม่ได้ครับ ออกไปนำเมื่อไรจับไม้เมื่อไรมึงโดนเลยนะ ใช่ไหมแต่นั้นวันนี้นะวิธีดีสุดคือทุกคนต้องออกมาเองนะต้องแบบอเมริกา ใช่ไหมที่อเมริกาไม่มีแกนนำนะครับ ทุกคนออกมาเองนะไม่มีใครเป็นแกนนำนะครับ สมัครใจออกมากันเองนะครับ นะ วันนี้นะครับ ที่เขาไม่ยอมยกเลิกพรกฉุกเฉินก็เรื่องนี้แหละครับ เพราะกลัวม็อบ เออ นั้นใครแม่งเสนอหน้าไปปุ๊บอย่างพวกระดับคนที่มีชื่อหน่อยเนี่ยออกปุ๊บเนี่ยแม่งโดนทันที ผมเลยออกไม่ได้อย่าออกนะตอนนี้ นะถ้าไม่มีนะผมยินดีเลยผม ตั้งตัวเป็นแกนนำแม่งเลยเอามาวันนี้กูทนไม่ไหวแล้ว เรียกร้องให้มีการแก้ไขในสิ่งที่ แม่งเกิดขึ้นซ้ำเนี่ย ยาเสพติดก็เยอะมาก นะครับถูกนะครับ หนักถึงขนาดตำรวจแม่งตั้งตัวขายเนี่ยแต่ว่าเอ้ยผมไม่เห็นปฏิกิริยาเลยนี่มันวิกฤตของชาติแล้วนะท่าน ผมว่าประเทศเราแม่งเข้าสู่ขั้นวิกฤตและเป็นกลียุคแล้วตอนนี้ อืม ผมยังไม่เห็นมีการสั่งการหรือมีการตั้งอะไรที่ซีเรียสเลยนะครับนะ นะ วันนี้เราสิ้นหวังนะผมเองในปัญหายาเสพติดก็ไม่มีใครที่จะแก้ไข นะ ข่มขืนก็โอ้โหแม่ง ข่มขืนเด็กทำไปได้ยังไงวะ นะ แทนที่เฮ้ยไปจับปราบปราม มานั่งทะเลาะกับ เด็กแว้นอย่างนี้ แต่ขยายพรกเพราะป้องกันเด็กแว้นไอ้เด็กแว้นก็ไปจับเด็กแว้นเนี่ยกูไม่ได้แว้นน่ะ ทำไมกูต้องมาอยู่ภายใต้พรกด้วย กูเป็นคนดีนะ ทำมาหาแดกสุจริตนะ แต่วันนี้การประกาศพรกฉุกเฉิน มันโดนทุกคนนะครับ คนดีคนไม่ดีโดนหมดนะครับ ทำไมท่านไม่ไปจัดการไอ้พวกไม่ดีนะครับ ทำไมต้องเอาไอ้พรกนี้มากวานทั้งประเทศล่ะครับ มันเป็นข้ออ้างนี่หว่า ใช่ไหม มันเป็นข้ออ้างที่จะกดหัวคนไม่ให้โงหัวขึ้นมา ถามที่วันนี้ มาตรการมาตรการที่ประกาศแบบประเภทแบบหวานแหเนี่ยนะไม่คนอื่นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับ ใช่ไหม ประกาศเคอร์ฟงเคอร์ฟิวอะไรมาเนี่ยครับ เจตนาคือป้องกันโรคไอ้คนบางคนก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ภายใต้ความเสี่ยงนะ แต่เขามีความจำเป็นจะต้องประกอบภารกิจ กลับไปต้องโดนหมดตอนนี้พรกฉุกเฉินเนี่ยครับ คือแม่งทำอะไรนะแล้วไปทำความผิด ซึ่งในเหตุการณ์ปกติมันไม่ผิดนะ วิถีชีวิตของมนุษย์เนี่ยครับ ภายใต้กฎหมายปกติมันไม่ผิดเลยนะ แต่มันผิดเพราะมีกฎหมายบอกว่าไอ้สิ่งที่มึงกำลังทำมันเป็นความผิดนี่ครับไอ้นี่คือความน่ากลัว นี่คือความน่ากลัวของกฎหมายนะ ยิ่งกฎหมายประเภทนี้ตีความกันตามอำเภอใจด้วยนะแม่ง นะครับเรื่องเดียวกันตีความจากสองคนน่ะไม่เหมือนกันนะ นั้นกฎหมายบ้านเรามันน่ากลัว จริงๆวันนี้กฎหมายว่าเรามันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวตรงคนที่ตีความใช้กฎหมายเนี่ยครับแม่งเล่นตีเอาตามอำเภอใจแบบนี้น่ากลัวมาก นะครับ มนุษย์เรานะครับก็โดยสังคมโลกปัจจุบันนะครับนะ เราดูประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย กฎหมายนี่มันเจตนาเพื่อประชาชนมีความสุข แต่ต่อประเทศเราเนี่ยกฎหมายแม่งกลายเป็นเครื่องมือในการทำร้ายคนอื่นนะ มันเลยกลายเป็นความน่ากลัวไงวันนี้บอกตรงเลยว่า มึงทำไม่ถูกใจกูมึงโดน ใช้กฎหมายจัดการเนี่ย ไม่รู้จะเถียงยังไงอ่ะ นะครับมันนำเราเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเราก็ต้องเหนื่อยแล้วครับ นะครับ วันนี้น้องๆนักศึกษามาชุมนุมนั้นเป็นวิธีการปกติตามระบอบประชาธิปไตย มันเป็นเรื่องเดียวที่ทำได้ในระบอบประชาธิปไตย เพราะในสภาเป็นเรื่องนักการเมือง ใช่ไหมครับ ดังนั้นท้องถนนคือเป็นเรื่องประชาชน ประชาชนมาชุมนุมเนี่ยสสต้องเต้นแล้วเฮ้ย วันนี้ประชาชนมาชุมนุมกันเนี่ยเขาเรียกร้องอะไรฉะนั้นสสต้องเป็นปากเป็นเสียงแล้วให้ประชาชนเฮ้ยวันนี้ประชาชนมาชุมนุมกันแล้ว เราต้องรีบเรียกประชุมโดยด่วนเพื่อจะแก้ปัญหากันวันนี้สสก็ยังไม่เห็นทำอะไรอ่ะ มันเลยเป็นข้ออ้างคนมีอำนาจหรือเปล่า วันนี้การเมืองนะครับมันต้องขับเคลื่อนในประชาชน ประชาชนจะขับเคลื่อนได้ไงก็ขับเคลื่อนผ่านการเรียกร้อง ชุมนุมเรียกร้อง การส่งตัวแทนเข้ามาในสภา วันนี้ตัวแทนในสภาทำหน้าที่ไม่ได้ ประชาชนก็ต้องมาเรียกร้องที่ถนน เพื่ออะไรเพื่อเป็นการกดดันให้การเรียกร้องทำไม่ได้ รัฐบาลก็อ้างแต่ความมั่นคง ประเทศเราไม่ได้มีภัยเลยตอนนี้นะ ความมั่นคงรัฐบาลมันควรจะเกิดจากตัวของรัฐบาลเอง ทำให้ประชาชนรักมันก็มั่นคงเองครับแต่ไม่ใช่ใช้กฎหมายกดหัวนะ ใครเห็นด้วยไหมครับวันนี้ ความมั่นคงนะวันนี้ประเทศเรามีภัยคุกคามอะไรครับ ทำไมต้องมีฝ่ายมั่นคงนะครับ กฎหมายปกติมันทำงานไม่ได้ครับ ทำไมต้องมีสมาชิกสภาความมั่นคงแห่งชาติเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติประเทศเราไม่มั่นคงตรงไหนครับเนี่ย ความไม่มั่นคงประเทศนี้เกิดจากความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ความไม่มั่นคงของประเทศนี้นะของรัฐบาลชุดนี้คือแล้วปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้อง ปัญหายาเสพติด ใช่ไหมครับนี่คือความไม่มั่นคงมันไม่เกี่ยวอะไรกับประชาชนแต่ว่าวันนี้การที่มีพวกนี้มาเนี่ย แทนที่จะไปจัดการเรื่องยาเสพติด จัดการเรื่องเศรษฐกิจจัดการข้าราชการที่รังแกประชาชน แต่กลับใช้ คนกลุ่มนี้มากดดันประชาชนให้มึงหุบปาก อย่าสร้างความวุ่นวาย เพื่อให้รัฐบาลมีความมั่นคงมันไม่ใช่ เป็นการใช้กฎหมายที่ผิดวัตถุประสงค์มากเลย วันนี้กฎหมายห้ามชุมนุมกฎหมายคือมันกฎหมายเผด็จการชัดๆทั้งที่ประเทศนี้แม่งมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วนะ มีประชาธิปไตยแล้วนะแม้ว่าประชาธิปไตยเรามันจะเบี้ยวไปหน่อยนะแต่ว่าโอเคละ แต่ไม่ควรจะปิดกั้นประชาชนนะ ผมเห็นด้วยที่น้องๆมาเรียกร้องสิทธิ์ของเขานะ ประเทศนี้เป็นของราษฎร นะเป็นเรื่องของประชาชนแล้วนี่คุณอยู่กันมานานหกปีแล้ว ผมไม่มีทางเลือกอื่นเลยแต่นี่ต้องนายกต้องยอมรับภายใต้การปกครองของนายกชื่อประยุทธ์เนี่ย วันนี้ผมก็ต้องเรียกร้องให้ท่านทำงานได้แล้ว เรื่องง่ายๆนะครับ จะแก้ยังไงปัญหาเรื่องข่มขืนเด็กเนี่ยเอายังไง ข้าราชการแม่งทุจริตเนี่ยเอายังไง ใช้งบประมาณผิดประเภทเอายังไง นะครับ แล้วถึงงบประมาณสี่แสนล้านเนี่ย บอกจะออกมาแก้นะครับ แก้ปัญหาโควิดใช่ไหม ผลกระทบจากเกิดจากโควิดเอาไปตัดถนนเนี่ยวะ การตัดถนนไม่ได้เป็นการจ้างงานเลยวันนี้ แต่เป็นการสร้างความร่ำรวยคนกลุ่มเดียวครับ ไม่มีเกิดการจ้างงานนะ ทำไงให้เกิดการจ้างงานทั่วประเทศจะมีคนตกงานอีกมหาศาลเลยนะ ใช่ไหมครับตอนนี้ ที่นี่เอาร้านกาแฟผมมันต้องปิดตัวแล้ว <laughs> เนี่ยคนตกงานละสามคน เห็นไหม นี่นะปัญหานะเงินที่ได้มาก้อนนี้มันควรจะเป็นเงินที่กระตุ้นการจ้างงาน ทำให้ธุรกิจเดินหน้าไปได้ ธุรกิจเดินได้ก็มีการจ้างงาน มีการจ้างงานก็มีกำลังซื้อ แต่วันนี้เงินที่เอามาเนี่ยถามว่ามาทำอะไรครับงบประมาณที่กำลังผ่านพรบกันนะครับ ผมเห็นดูแล้วในบัญชี ส่วนใหญ่เน้นไปที่การสร้างถนนนะ การทำถนนอันนี้แม่งแทบจะใช้เครื่องจักรทำใช้คนน้อยมากเลยนะ มันต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ ทำให้เกิดธุรกิจ ธุรกิจหลายแห่งตอนนี้กำลังจะล้มเนี่ย เพราะเขาปิดมากี่เดือนแล้วล่ะครับเขาต้องการเงิน เขาต้องการเงินกู้ นะเป็นซอฟท์โลนที่มันดอกเบี้ยต่ำๆนะครับเพื่อให้เขาเขาไม่ได้ขอฟรีนะครับ ธุรกิจเขาไม่ได้ขอฟรีนะครับเขามีหลักประกันเขามีธุรกิจเป็นตัวค้ำประกันอยู่ นั้นเม็ดเงินเหล่านี้นะครับ ต้องเอาออกมาใช้จ่ายกับภาคธุรกิจให้เขาอยู่ได้วันนี้ธุรกิจหลายคนกำลังจะปิดตัวแล้วนะครับ บางคนไม่มีเงินหมุนแล้วตอนนี้ไปไม่รอดแล้ว ทำยังไงเขา ผมจะไม่รู้สึกอะไรถ้าเกิดวันนี้รัฐบาลปล่อยมาตรการมานะครับ เพื่อให้ ภาคเอกชนนะครับ สามารถกู้ยืมเงินนะ ปลอดดอกเบี้ยสักสามปีก็ยังได้เลย ให้เขา กู้วิกฤตเพราะอย่าลืมนะวันนี้ เขาอยู่ก็ได้ดีนะ วันหนึ่งแม่งใครไม่รู้ปล่อยโควิดเข้ามาในประเทศเราเนี่ย ระบาดจนต้องปิดประเทศไปเนี่ยกี่เดือนแล้วเนี่ย ธุรกิจเขาก็ได้รับผลกระทบ เออแล้ววันนี้ เขาอยากจะอยู่ไม่มีใครอยากเจ๊งครับ แต่เขาไปไม่รอดเขาไม่มีเงินหมุนเนี่ย วันนี้นะต้องมาตรการที่ต้องอัดฉีดกันเข้าระบบเลยพยุงเศรษฐกิจปล่อยมาเลยครับเงินกู้เนี่ย ดีก็ไปแจกทิ้งแจกขว้าง แจกไปก็กินหมดแต่ถ้าเอาเงินพวกนี้ให้กับภาคธุรกิจนะครับ เขาสามารถจ้างงานลูกน้องเขาได้ต่อเขาสามารถเปิดธุรกิจดำเนินการได้ต่อเนี่ย มันก็เกิดการจ้างงานโดยที่รัฐบาลไม่ต้องแจกเงินแล้วถ้าธุรกิจเขารอด ลูกจ้างเขาก็รอดนะ เออคิดสิครับตอนนี้ มาตรการเร่งด่วนเลยวันนี้โอ้โหผมรู้ว่าธุรกิจหลายธุรกิจอะไรนี่กำลังพังงาพังงาพังงาแล้วไปไม่รอดแล้ว ต้องกินต้องใช้ เจ้าของธุรกิจนะครับพอท้ายสุดเขาไปไม่รอดเขาเลือกหยุดนะ เขาเก็บเงินไว้กินเองแต่เขาไม่เดินธุรกิจต่อเขายังอยู่ได้แต่ลูกจ้างเขาละครับ ลูกจ้างเขาจะตกงานนั้นคุณคิดได้ยัง วันนี้กำลังจะเกิดคนว่างงานเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เลยเนี่ย ฉะนั้นวิธีเดียวเลยนะที่จะให้คนไม่ว่างงานคือต้องย้ายธุรกิจมันล้ม อย่าปล่อยเขาล้มเพราะว่าเขาล้มแล้วมันลุกไม่ได้นะครับเขายังไม่ล้มต้องรีบประคอง ผมยังไม่เห็นมาตรการอะไรที่จะช่วยประคองพวกพวกนี้คือเส้นเลือดฝอยอ่ะ ที่หล่อเลี้ยงประเทศเราอยู่นะคนเขามีงานทำเนี่ย วันนี้เขายังไม่ล้มเนี่ย หรือจะรอเขาล้ม ล้มแล้วแม่งไม่ลุกแล้วนะเว้ยเฮ้ยไปเลยนะ เออ ก็รู้อยู่นี่ทุกคนก็พูดตรงกันว่านี่คนกำลังตกงานคนกำลังตกงาน พอตกงานแล้วแม่งไม่มีงานให้ทำแม่งก็โจรนี่ครับตอนนี้ มันก็ต้องเป็นโจรนี่ครับ เอออาชีพเดียวที่ไม่ต้องลงทุนอะไรคือเป็นโจร นั้นทำมาตรการทางเศรษฐกิจนะครับ ผมจะแรกไม่อยากจะแตะหรอกว่าแม่งเป็นเรื่องที่ แต่ผมเห็นว่าเอาเงินมาละเลงกันมากมายมหาศาลนี่มันแก้อะไรไม่ได้เลยเพราะคุณแก้ไม่ถูกจุดไง วันนี้นะคนที่ค้ำยันประเทศมาตลอดก็รู้อยู่แล้วว่า ก็คือรากหญ้า รายย่อยเกษตรกร นะครับ แล้ววันนี้ในภาคเกษตรกรเราก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยไอ้กฎหมายที่แม่งจะรังแกเกษตรกรนะประชาชนก็ต่อต้านอยู่แล้ว นะครับนะชื่อกฎหมายสวยหรูการคุ้มครองพันธุ์พืชไม่ได้คุ้มครองพันธุ์พืชเลยเฮีย กลับกลายเป็นคุ้มครองเจ้าของพันธุ์พืช ประชาชนไม่ได้อะไรเลยนะครับมีแต่ซื้อของที่แพงขึ้น กฎหมายนี่เป็นกฎหมายเพื่อนายทุนชัดๆกฎหมายที่ดินก็รังแกประชาชนอีก เศรษฐีแม่ง กลายเป็นผู้ เกษตรกรมือสมัครเล่น คนเขาปรับตัวได้แต่รัฐบาลไม่เคยปรับตัวได้คือกูจ้องเข้ามากอบโกยโกงกินกันอย่างเดียว คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะวันนี้แค่คุณแค่ปราบทุจริต นะคุณทำทุกคนให้ได้รับความเท่าเทียมกระจายโอกาสให้ทุกคนไม่ต้องกระจายรายได้หรอกมึงไม่ต้องกระจายหรอกมึงไม่ต้องแจกหรอกเพราะมึงเงินมึงไม่ได้เงินมึงเองมึงเอาเงินกู้มาแจกไง คุณแจกโอกาสให้เขาสิครับ คุณแจกโอกาสเขาสิครับคนไทยทุกคนแม่งพร้อมแล้วเนี่ยเด็กวัยรุ่นใหม่ๆวันนี้มันค้าขายเมื่อคืนผมนั่งดูอยู่คนหนึ่งน้องหนึ่งมันขายของนะมันขายทั้งคืนน่ะคนดูเป็นพันน่ะ ผมนั่งดูก็เพลินไปกับมันนะครับ คนแย่งกัน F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  เต็มไปหมดเลยครับ ที่ดูเดี๋ยววันนี้เด็กเก่งๆมันเยอะมากแต่เรามีรัฐบาลที่แบบไม่เก่งอ่ะ นะถ้ารัฐบาลเก่งๆแล้วโอ้โหโอกาสของประเทศบอกแล้วประเทศเรานี่แม่งชัยภูมิเรา ทรัพยากร ทุกอย่างมันเอื้อหมดเลยไม่เอื้อในผู้นำประเทศ คุณปราบปรามเนี่ยครับทำยังไงคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานประชาชนเนี่ย นะความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ธุรกิจที่กำลังจะล้มมันไม่ได้ล้มเพราะเขาไม่ได้เก่งนะครับ มันล้มเพราะมันสิ่งที่ไม่คาดฝัน อยู่ดีแม่งมีโควิดโผล่เข้ามาธุรกิจต้องปิดตัว เขาก็เลยแย่กันไปหมดเลย